รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลุ่มที่ 3 นะคะ กลุ่มโพแทสเซียมเฮกซะไซยาโนเฟอเรตทีชั้นม 5/3 นะคะ ก็จะมาทำการทดลองเรื่องการไตเตรตหาจุดยุติของกรดแก่และเบสแก่ค่ะ
ครับผมนายนารายณ์เมฆเบิร์ตเลขที่3ม5/3ทำหน้าที่เป็นผู้ทำการทดลองครับ
ผมนายชลิน โชคพิบูลรัตน์ครับเลขที่14ครับ มีหน้าที่เป็นผู้ทำการทดลองครับ
ดิฉันนางสาวเขมจิราลาสอนเลขที่ 23 ทำหน้าที่บันทึกผลการทดลองค่ะ
ดิฉันนางสาว Marisa L โลหิตนาวีมีหน้าที่ตัดต่อวิดีโอค่ะ ดิฉันนางสาววรัญญา ศรีเศษเลขที่ 40ค่ะ มีหน้าที่ทำบันทึกผลการทดลองค่ะ
ดิฉันนางสาวสุดารัตน์นาคเกิดค่ะ เลขที่ 46 มีหน้าที่บันทึกผลการทดลองค่ะ
วันนี้ก็จะมาแจกแจงหน้าที่เนาะ คนถ่ายใครดีอ่ะ สองคน สองคน กิ๊บกับตังเนาะ สองมุมปะ
สองมุม
เออ แล้วก็เดี๋ยว
เราตัดต่อ
เราตัดต่อ
แล้วก็เดี๋ยวบันทึกด้วย
โอเค แล้วก็สลิน สลินกับปิงก็เหลือสุดท้ายแล้วก็ทำทดลองแล้วกันเนาะ อ่ะทดลองแล้วปัญหาคืออะไรอ่ะ
ก็เนี่ยเราว่าคือตอนนี้เราไม่รู้ว่าสารละลายกรดไฮโดรคลอริกอะมันเข้มข้นเท่าไหร่ แล้วก็วิธีการไตเตรตอะไรเงี้ยเรายังไม่รู้ตอนนี้เป็นปัญหาของพวกเรา
เอาแล้ววัตถุประสงค์อะ
วัตถุประสงค์หรอก็เพื่อหาความเข้มข้นของไอสารละลายกรดไฮโดรคลอริกเนี่ยครับเพื่อศึกษาแบบวิธีการไตเตรตครับ
ก็ไปเริ่มทำ
เริ่มทำได้เลยทำหน้าที่โอเค
ค่ะปัญหาในการทดลองของเรานะคะ ก็คือข้อแรกค่ะ สารละลายกรดไฮโดรคลอริกมีความเข้มข้นเท่าไหร่ ข้อ 2 นะคะ มีวิธีการไตเตรตอย่างไร ส่วนวัตถุประสงค์ค่ะ ข้อแรกนะคะ เพื่อหาความเข้มข้นของสารละลายกรดไฮโดรคลอริกค่ะ ข้อ 2 ค่ะ เพื่อศึกษาเทคนิคและวิธีการไตเตรตค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้ทำการทดลอง ขวดลูกชมพู่ กรวยกรองแก้ว ปิเปตขนาด 10 มิลลิลิตร และลูกยาง สารละลายกรดไฮโดรคลอริกไม่ทราบความเข้มข้นและสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ 0.1 โมลาร์ Universal Indicator ขวดฉีดน้ำกลั่น บิวเลตขาตั้งและ clamp ซึ่งจัดตั้งลักษณะอุปกรณ์ได้ดังนี้ค่ะ Indicator ที่จะใช้ก็คือฟีนอฟทาลีน เมื่อเตรียมอุปกรณ์พร้อมแล้วทำการทดลองได้เลยค่ะ
วิธีทำการทดลอง ดูดสารละลายกรดไฮโดรคลอริกนะคะ ด้วยปีเปตและจุกยาง 10 มิลลิลิตรค่ะ วิธีการดูดนะคะ เราจะใช้ปลายนิ้วชี้นะคะ บีบไปที่ปลายปีเปตค่ะ เพื่อป้องกันอากาศเข้าไปนะคะ แล้วก็ใช้อีกมือนึงเนี่ยบีบจุกยางนะคะ ก่อนที่จะค่อยๆสวมเข้าไปนะคะ แล้วก็ปล่อยจุกยางนะคะ ค่อยๆปล่อยเพื่อให้สารละลายนะคะ ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยขึ้นมาสู่ด้านบนค่ะ โดยเราจะต้องทำอย่างนี้นะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้สารละลายเนี่ยอยู่ในระดับที่เราต้องการนะคะ แต่ถ้าหากว่าสารละลายนะคะ เกินขีดสีน้ำตาลค่ะ ก็ค่อยๆขยับปลายนิ้วมือนะคะ ที่ปิดปลายปีเปตออกค่ะ เพื่อให้สารละลายเนี่ยลงมาในขีดที่เราต้องการค่ะ เมื่อได้ในขีดที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็จะนำมาใส่ในขวดลูกชมพู่ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะหยดฟีนอฟทาลีนค่ะจำนวน 2 หยดด้วยกัน เทสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ ความเข้มข้น 0.1 โมลาร์ค่ะ ลงในบิวเลตนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะ ขันน็อตนะคะ เพื่อปรับระดับน้ำนะคะ ให้พออยู่ในปริมาณที่เราจำได้นะคะ ซึ่งในที่นี้นะคะ เราปรับให้อยู่ที่ 20 มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นนะคะให้เรานำขวดชมพู่ค่ะมาวางนะคะ แล้วเราก็ปรับก๊อกนะคะ ให้สารละลายเนี่ยหยดพอประมาณค่ะ ในระหว่างที่หยดนะคะ เราก็จะเขย่าสารไปด้วยค่ะ ให้เราสังเกตนะคะ โดยการขันน็อตเนี่ยเราจะต้องขันให้สารละลายนะคะ หยดในไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วเกินไปค่ะ เขย่าไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราจะเขย่าไปเรื่อยๆนะคะ จนสารละลายเนี่ยเปลี่ยนเป็นสีชมพูค่ะ สังเกตนะคะ แล้วก็บันทึกผลค่ะ ที่นี้นะคะเราก็จะได้นะคะไปที่ 24.9 ค่ะ เราจะทำแบบเดิมนะคะ 3 ครั้งค่ะ แล้วก็บันทึกผลได้เลยค่ะ
บันทึกผลการทดลอง เมื่อทำการทดลองทั้ง 3 ครั้งได้ผลดังตาราง เมื่อนำปริมาตรของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ในบิวเรตมาเฉลี่ยแล้วได้ปริมาตรที่ใช้ไปประมาณ 5 ลูกบาศก์เซนติเมตร และเมื่อนำมาคำนวณหาความเข้มข้นของสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ได้ความเข้มข้นเท่ากับ 0.05 โมลาร์ การคำนวณหาค่าความเข้มข้นของสารละลายกรดไฮโดรคลอริก หาได้จากสูตร A โมลของกรด เท่ากับ B โมลของเบส ซึ่งกรดของเราก็คือ กรดไฮโดรคลอริก และเบสของเราก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์ ซึ่งสงสัยว่าถ้า A กับ B นี่คืออะไร มันมาจากสมการของการทดลองนี้ก็คือ กรดไฮโดรคลอริก บวกกับโซเดียมไฮดรอกไซด์จะเท่ากับจะกลายเป็นเกลือ เกลือในที่นี้ก็คือโซเดียมคลอไรด์บวกกับน้ำ ซึ่งเลข A กับ B จะเป็นเลขโมลอยู่ด้านหน้าเมื่อดุลสมการเสร็จแล้ว ต้องเป็นเลขที่ดุลสมการเสร็จแล้วด้วย ถึงจะเอามาใช้ได้ แต่ถ้ายังไม่ดุล ก็ต้องดุลให้เสร็จเรียบร้อยก่อนถึงจะเอามาใช้ และสูตรนี้ A โมลกรดเท่ากับ B โมลเบส จะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ เป็นกรดแก่ ในที่นี้ก็คือกรดไฮโดรคลอริก บวกกับเบสแก่ ในที่นี้ก็คือโซเดียมไฮดรอกไซด์เท่านั้น เพราะว่ากรดแก่และเบสแก่จะแตกตัว 100% ทำให้ไม่มีสารตั้งต้นเหลือในระบบ เพราะฉะนั้นก็สามารถจึงใช้สูตรเหมือนปริมาณสารปกติได้เลย ทีนี้ก็แทนค่า A เท่ากับ M คือความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริก คูณกับปริมาตรของกรดไฮโดรคลอริก B ความเข้มข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์คูณกับปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์ A และ B ตรงนี้ดูสมการเสร็จแล้ว A มีค่าเป็น 1 B ก็มีค่าเป็น 1 เพราะฉะนั้น A เท่ากับ 1 คูณกับความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริก ซึ่งเรายังไม่รู้ เราก็แทนเอาไว้ก่อน คูณกับปริมาตรของกรดไฮโดรคลอริกที่ใช้ไปก็คือ 10 ลูกบาศก์เซนติเมตร B ก็คือ 1 ความเข้มข้นของโซเดียมไฮดรอกไซด์ก็คือ 0.1 โมลาร์ และปริมาตรของโซเดียมไฮดรอกไซด์ที่เราใช้ไปเฉลี่ยออกมาแล้วก็คือ 5 เพราะฉะนั้นจะได้ว่าความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริกเท่ากับ 0.1 คูณ 5 หารด้วย 10 เพราะฉะนั้นจึงเท่ากับ 0.05 โมลาร์ สรุปผลการทดลอง